คนเราจะไปเล่นแบบอะไรก็ไม่รู้อะ นี่แมปพี่อะไรวะ
ไปไปไปแม่
เล่นแบบนี้ก่อนนะ
ให้ได้
เอาละเรามีเหรียญเยอะกว่าเลย เพราะเราไปเล่นสักหลายวัน ตรงเราให้ได้นะปุ้ง อะไรตรงข้างๆเดี๋ยวดูสิ ไม่มี เอาละ
เล่นเล่นเล่น
ทางลัด
สนุกเรียบร้อย ว้าวเหลืองทองเขียว ระบายสีไหม หาแม่กัน อยากระบายสีไหมจ๊ะ เครื่องบินดีไหม ได้ครับได้เลย เจ๋ง ว้าววิถีชีวิตของคริส เจ๋ง
เนี่ย
สีกับคริสเรียบร้อย
ไปกันเลย อีอะ อีเบิ้มเบิ้มมึงมาหากูดิอีอะ
ขี่รถเรียบร้อย
ไม่มีเสียงทุกคน กระโดดแม่งเลย
คริสอันนี้ของพี่นะ เจ๋ง ได้เวลาทานอาหารเที่ยงแล้วจ้า
เข้านานจังอีเพจ
อันนี้ของลูกนะนิกกี้และอันนี้ของลูก
กูทนไม่ไหวกับไอ้
ชอบไหม
เหี้ยนี่เลยอ่ะ
อร่อย
เข้ามา โอ้ยเหี้ยเหี้ย
งั้นเรามาทำลูกโป่ง challenge กัน เริ่มกันเลย เดี๋ยวมาดูซิว่าจะได้สีอะไร ผมก่อนเลย เย้สีแดง
โอ้ยไปบ่ายนะทุกคนไม่รู้เป็นที่อะไร กูค้างแม่มเลย
ผมได้สีฟ้าเลยเย้
โอ้ย
ตามผมแล้ว
โอ้ย
สีเหลือง
โอ้ยแล้วนี่ว้าว เย้มันอัปเดตกลับไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นตอนบ่ายนะ
ทุกคนจะมีอยู่สาม